สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับ
จาน ปาดเอาขาดแต่ถ้วยมาใส่วะ
เอานี่ดิ
ให้หมอนำบ่ค่ะ
หมอฝากหมอเลย
ปาดหอมทวนๆเลย
บ่ให้กินแล้วแจงมาเอาแมนแมนแมนบ่หมอก็เอาไว้อยู่เด้เพราะว่ากินแล้วก็ยังมาเอาไปเป็นส่วนเด้อ
จำได้ จำได้จำไม่ได้ก็แล้วไป
เอฟซีเอาข้าวปุ้นมาฝาก
มาลูกมามาถ่ายรูปขอบคุณเพิ่น แมนสิกินอยู่ดินี่ยังมาฮอน
ไปทำยังไงวันนี้นะ
นี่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 
มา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 ไป
ไป เอฟ ซี เนี่ย เอฟ ซี มันตลอดเลยมา
มาเป็นไงมาเอาพอโจ้นั่นนี่ก็ได้พอโจ้
เออเออเอา พอนนไทยดูแผลไหมนะ
โอเคครับ
โอเคนะโอเค
อ่ะ
จะไปเขาดันหนาเด้อคุณเด้อ
เดี๋ยวไทยเลี้ยวลงให้ขอบคุณเดียวกันนี่นะ
ไม่บีมาถือนี่ก่อน
เอาแม่บีฟัก
โอเค แคปรูปให้ด้วยสวย
อันนี้จากไสก่อนครับไม่ถึงมาจาก
จากผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บ้านนนปัญญาตำบลนี่บ่ครับหรือบ้านนี้ตำบลไทย
ไทย
อำเภอนี่เนาะอ่าอ่า
ๆเอารูปภาพนิ่งก่อนนะครับกล้องนี้นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเคครับอ้าว
อ่าคลิปเดียวนี้เนาะนะ
สามสองหนึ่ง
ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณฮ้อนๆเลยครับนี่ปาดของฝากหลังห้านครับมาฝากพ่อโจกับพี่ลาครับ น้ำยาข้าวปุ้นนี่ครับพี่น้องครับนี่ จากผู้ใหญ่บ้านนะครับตำบลไพรผู้ใหญ่บ้านยังไงครับ
ปัญญา
อ่าบ้านนนปัญญาเนาะผู้ใหญ่
ธนวัฒน์
เอ่อธนวัฒน์ โอ้นี่สุดยอดนะครับ ตอนนี้สดๆเราอยู่ที่บ้านนี่แหละครับ บ้านยังก่อ
โรงเรียนโพวงวิทยา
เนี่ยดูโรงเรียนนะครับ
โอวง
โรงเรียนวิทยาอำเภอขุนหาญครับ ต้องขอบคุณนะครับเขาเองครับ ขอบครับนะครับทีมงานนะครับของฝากของต้อนนะครับ
หอมทวนทวนเลยบัดนี้
แขกกันดี
โอเคได้ครับท่านผู้ใหญ่โอเคเนาะท่านผู้ใหญ่ มาไม่มีไปเอาถ้วยมา ล้างช้อน เอาน้ำเปล่ามา
สุดยอดเลยว่า
ไปเข้าข้างหน้าเด้อเด้อ
พี่หมอนเอาของลงไปไว้เปเลย กระเป๋า เอากระเป๋าไปไว้เปทุกอย่างไปไว้เปเลย
ร้อนอยู่เลยร้อนอยู่เลย
ข้าวปุ้นก็วางได้นะ บาสผักเนี่ย นี่ผักกระเสียด เอาแล้วเนี่ยกินน้ำแล้วเนี่ย
กินแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาถ้วยจะไปล้างซ่อนที่อาจารย์เอออาจารย์มีไหม มาเลยครับ คืนนี้โรงเรียนโพวงวิทยานะครับ อยู่ตำบลโพวงอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับ เอาแม่ตรงหน้าก็ได้ครับ ครับผม ผมผมเอาแม่หน่อยเอาลูกละสิบบาทนะแม่ ครับผม ผมผมผมมีลูกนึงครับ ผมผมไปโรงเรียนรองรอง
ใส่ถ้วยไหมหาถ้วยแล้วสดบี เออ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ นี่ว่าไปแก้เสียเต้นทั้งรถเขาน่ะ ฮะ โอ้กำลังดังเลยนี่ <laughs> พี่ยาว โอ้ ขอบคุณหลายๆเลยครับ ขนมเส้นเอาพ่อเอกไปใส่หน่อยเหรอ บ่เอิ้นพ่อเอกมากินขนมเส้น ป๊าด ขนมเส้นเส้นงามๆ อืมตัว ยำกรอบแกรบกรอบแกรบเลยนี่
อย่า
นี่
แบบร้อนๆเลย
น้ำยาอีหยังเนี่ย
บ่รู้อ่ะคือเป็นสีจั่งซี้ ไก่บ่
น้ำยากะทิ กะทิไก่
เศษไก่บ่
เออเพิ่นอันเพิ่นอันตำตำไก่แล้วมันเป็นจังซี่ บักยางนัวเลยเด้เนี่ย ป๊าด
สุดยอดแล้ว
ฮ้อนๆเลย
โอเค
โอ้ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆครับ
โอ้
ปวดล่ะ
กำลังหาแนวอยู่แนวกินพอดี
เตะไต่เตะไต่นัวๆเอ้ย แซ่บสุดวันบนบอสโจกินข้าวปุ้นกับตำบักหุ่งนี่แหละ
ป้าคนตั้งใจ ใส่น้ำปลาอย่างน้อยนี่คาดว่าดินี่
อ่า
นัวอยู่แต่ว่าสิแบบเพิ่นไม่เฮ็ดนัวบางๆไว้นะ
อืม เหยาะน้ำปลาติชิมมึงดูคันได้เหยาะอยู่ในเลี้ยนไปเอาให้
อ่า มีพริกผงไม่เบียวถ้ามีพริกผงมาเนี่ย
บีบีไปไปรถเขาเลยเอาพริกผงก็
อ่าอ่า
พริกผงก็น้ำปลา นี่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 เหลียวเห็นอยู่นี่
เพิ่นตั้งใจมาเฮ็ดมาให้ได้ไหมพยาบาลไหม คนน่ะเห็นว่าผักนางอ่างหญ้าเพียบ
ยอด
โอ้สุดยอดโหระพาถึงมาอีตู
หัวปีเนาะ
เออหัวปีฝาดๆบ่
อืม หัวปี มื้อนครับ เดินทางไปพ้อกันอยู่คือเก่า อ่า พยัคฆภูมิพิสัยนะครับ ได้เล่นได้เบิ่งแท้พี่น้องพยัคฆ์เป็นได ได้ตื้มบ่
อืมพอดีแล้ว
พอดีเลยเห็นบ่
เหรอเป๊ะ
อ่าขาดแต่พริกผง
อ่าพริกผง
โอ้ย ปวดละ สุดยอด
เป๊ะไปให้ปลาอย่างเลย นัวมาเลย โอ้
ใส่ใจแท้ได้มีฮอดพริกทอดไหม
ขอบคุณเจ้าภาพ พยาบาลเด้อพร้อมกับคณะกรรมการครับเตรียมมาให้อย่างดีมากอันนี้คือเฮ็ดด้วยใจได้มาด้วยด้วยใจได้
อ่าอ่า เบิดมือคือกันได้เนี่ยกวยเล่น้ำยาหมอนี่
ลูกโดด
แม่น
เจ็บ อยากหรือว่ามันยากแล้วเดี๋ยว
มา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 ไปนิกกี้มา โอ้ไม่ได้เข่ากระสอบนึงแล้วเพิ่นว่ากินฮอดข้าวปุ้นเนาะ ได้เข่ากระสอบนึงแล้วเซ้ยบ่กินฮอดเข่าติ เออ
ได้อยู่เดี๋ยวทายเห็นแล้ว บ่กินดอกสิถือว่าให้หมู่นี่ละ
เออ
พูดเบิดข้าวปุ้นกูซั่นเดี๋ยวทาย
เออ ขึ้นไปยอดถึงราคารถพุ่นน่ะ
ปวดหลังไงยังมากระสอบเขาอีหลีแม่เขาแท้เลยแม่หาสิบโล
ยี่นี่ เออ เออ อันอันตอนยอดน่ะเลยแต่ยางก็ซื้อกับพ่อแห้ง
แม่น ย้อนอีหลีเซ่สัดสัดเบิ่งคลิปเต็มหมดละเซ่เซ่เซ่ มันหนักนะอ๋อมันหนักเนาะสอบเขาอีหลีอ่ะ
เขา ข้าวสารข้าวเจ้าข้าวเหนียว
เขาสารแล้วครับ
ข้าวเจ้าข้าวเหนียว
เขาเจ้าแล้ว
โอ้ มันนัวแล้วพริกผง
บ่มีก็แล้วไปไม่มีบ่มีก็แล้วไป
พริกป่นไหม เออ
เดี๋ยวจะไปเขียนมุกพ่อเย่ากัน
บอกไปเอาพริกป่นกับอันนี้
ให้พ่อเย่าซื้อขวดไปมาใส่บ่
บ่มีเห็นบ่เออบ่มีก็ว่าเอา
ใส่บ่ หลาใส่บ่
เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ